ครับ
เจ้าแม่บัวลอยปอนำโชคล่องน้ำแดง
แดง
ขวัญภูไทยเขาวงกาฬสินธุ์ล่องน้ำน้ำเงิน
ครับเอานะ
ถ้วยพระราชทานอันทรงเกียรติ
รักใครชอบใครครับคู่สุดท้ายครับ
พร้อมเงินรางวัลหนึ่งแสนสามหมื่นบาทจะตกเป็นของลำใด
โอ้โห โอ้โห
อาสารไม่ต้องกลัวว่าปีหน้า จะอยู่ไม่อยู่เพราะทีมงานมังกรกุพีผมไปดูดวงให้หมดแล้ว
เป็นไง
จะอยู่ได้อายุคนละร้อยหนึ่งปี
โอ้โห
เล่น
แล้วเขายังบอกว่านะครับจะเป็นเรื่องชู้สาวประมาณเก้าสิบ
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
เก้าสิบมีเรื่องชู้สาวแล้ว
ถ้าเก้าสิบผมก็นั่งเล่นของตัวเองแล้วครับ
เก็บแรงไว้เบ่งตดเด้อเก้าสิบ
ร่วมสนับสนุนส่งเข้าทำการแข่งขันล่องน้ำแดงโดย ว่าที่ร้อยตรีวิทยาคำพวง
ออกมาแล้ว
เอาละเว้ยปิดกองเหลือเก่งสนามบึงกาฬชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่เทศบาลเมืองบึงกาฬโดยท่านนายกโดยท่านนายกใจใหญ่ใจดีราชันวนาผมนำพาพี่น้องมาคู่ชิงล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเป็นเรือเจ้าแม่บัวลอยเจ้าแม่บัวลอยปอน้ำโชคเจ้าแม่บัวลอยปอน้ำโชคจากเทศบาลพ้นสาเทศบาลพ้นสาท่าบ่อหนองคายท่าบ่อหนองคายโดยท่านนายกวิทยาคำพวงสองเขาร่วมทำการแข่งขันอัดกันมากับเรือดีไม่ธรรมดาในนามขวัญภูไทยขวัญภูไทยเขาบงเสือภูไทยเขาบงเสียกุ้ยดูสิว่าดูสิว่าแชมป์ปีนี้จะตกเป็นกาฬสินธุ์หรือไปหนองคายและแล้วล่องน้ำแดงในน้ำในน้ำเจ้าแม่บัวลอยก็กดไปผายพันแหลงจะแสงได้หรือไม่ได
ได้ไม่ได้ไม่รู้ดูตอนต่อไปเอาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องศึกศึกภายในไม่ได้ศึกภายในศึกสปปลาวอัดกับสปปลาวระหว่างนาวาสักสิดเจอกับพิมานาลองเอาละครับคู่นี้คู่นี้ใครไม่รู้ถือว่าพลาดดูสิว่าลองน้ำแดงลองน้ำแดงไม่ลอยลอยแม่บัวลอยปอรับโชคแม่บัวลอยปอรับโชคขวัญผู้ไทยขวัญผู้ไทยไล่ป่าไล่ปชนะนามก่อนขวัญผู้ไทยหนีมาแล้
้
เอาแล้วครับคู่นี้จะต้องดูกันยาวๆดูกันทีละตอนเหมือนละครในทีวีปีนี้คู่นี้ไม่คู่ปิดกล่องแล้วเก่งปีหน้าเจอกันใหม่พวกเราทีมงานมาก่อนคุณพีมากันสามหน่วยปีหน้าถ้ามีโอกาสจะมาเต็มทีมมารับใช้ท่านนายกท่านนายกราชันวนาวงศ์แล้วก็แล้วก็แล้วก็โยธาเขียนล้วนลองขอลองลองไปเขียนของพวกเราตามสายตาเรือดีเฮียกุยนี้เสียกุยนี้เสียกุยนี้ในน้ำเรือดีขวัญผู้ไทยขวัญผู้ไทยขวัญผู้ไทยยังหนีอยู่ดูที่ว่าจะเป็นบัวลอยก่อนไปพายไรแรงแต่จะแซงได้หรือไม่ได้
ว
สองร้อยเมตรสุดท้ายบอกว่าเฮียกุยบอกว่าโลกเขาวงนาวารู้ว่าในนามของเรือนี้มีกำลังมาขวัญภูไทยขวัญภูไทยยังหนีอยู่ว่าแล้วบัวลอยบัวลอยไล่บนไล่บี้ไล่ขยี้ตีเดือตีตื้อตีตื้อต่างคนต่างสั้นต่างคนต่างบนต่างคนต่างแบบมาล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเจ้าแม่บัวลอยปอน้ำทองไล่บนไล่บี้ไล่ขยี้ไล่ขยี้ไล่ขยี้ขวัญภูไทยนี่ขวัญภูไทยนี่ขวัญภูไทยนี่เข้า
นี่
เส้นชัย
กรรมการตัดสินเรือที่ชนะอยู่ล่องน้ำน้ เงินขวัญภูไทยเป็นเรือชนะขวัญภูไทยเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ครับสำหรับแชมป์ถ้วยพระราชทานปีนี้ก็ตกเป็นของขวัญภูไทยพร้อมเงินรางวัลหนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับพี่น้อง
ครับสวัสดีวันนี้ในนามของวาจาใดนะครับที่ไม่สุภาพต้องกราบขออภัยถ้ามีความดีความชอบอยู่บ้างกันจะยกยอดให้กับพี่น้องชาวจังหวัดบึงกาฬสำหรับวันนี้สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ